โอ้ยงานเข้าแล้วครับ วันนี้ผมเอาซีซ่า
Forgot to bring
มาผิดรุ่น
the new Caesars, so I'm just gonna use the old ones today.
ลืมเอาตัวเล็ก มา เลยวันนี้มีแต่ตัวใหญ่รุ่นเก่านะ ครับก็หวังว่าจะ
Get something big enough Oh well,
มีปลาที่มันจะใหญ่พอได้กัดมาลงได้อะไปลองมารู้
go for a walk.
คนที่รู้จักกรุงเทพผ่านแค่หนังกับละครก็จะเห็นว่าส่วนมากเนี่ยเราก็จะมีแต่ตึก ตึก ตึก แล้วก็ตึกนะครับ แต่ถ้าเราขับรถออกมาแค่ สามสิบ นาทีเราก็จะเจอหมายสวยๆอย่างเงี้ยครับ มีคลองกระจายเต็มไปทั่วรอบๆเขตชานเมืองเนี่ย โอกาสที่จะมีปลาช่อนหรือชะโดก็ค่อนข้างจะมีนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อเหลือเกิน เพราะว่าคุณขับเข้าไปในตัวเมืองแค่ สามสิบ นาทีก็เจอแต่รถเจอแต่ตึกอีก <laughs> โอเค ก็วันนี้เราก็ลองมาตีดูครับ ก็หวังว่าจะโดนของดีๆ ไม่แน่ครับ ลองดู
Ooh, a bite. Oh, here we go, here we go. Here we go, here we go. And, and oh, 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 I cut off. The frog was too big. No, <laughs> no. Oh man, I
เฮ้ อไม่น่า ลืมกบตัวเล็กมันเลย <laughs> เออก็นี่ครับ
brought the smaller frog. <laughs> Oh, it was a hit.
เมื่อกี้
Okay, maybe there's something else around here.
ปลามันก็กัดครับ แต่ตัวมันเล็กไปหน่อย
Got it.
มันอมกบเข้าไม่ ไม่ได้เต็มตัวนะครับ
Oh man,
ก็
a little too small.
ถ้าเอาตัวเล็กกว่านี้มาก็น่าจะมีโอกาสมากกว่า เฮ้อ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเรารู้ว่ามาหมายนี้ แล้วมีกัด
Oh man, it's good though.
ก็คราว หน้าเราก็มาได้อีกนะครับ
Finally got my first hit. My first hit, yay.
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
Okay, I've been fishing for a few hours now.
เรา ก็ได้ตกปลามาประมาณสักสอง
We got
ชั่วโมงแล้วครับ
two hits.
อืม
The second hit was actually a bigger one, but the S D card kind of failed on me.
ผลก็คือวัน นี้กัด สองตัวตัวที่สองพอดี ผมยังใช้กล้อง
So I think all we got on camera is just one hit.
GoPro ตัวใหม่ไม่ค่อย เป็นก็เลย เอ่อถ่าย ไม่ติดครับ
And it's proven that I should have brought the smaller frogs,
เอส ดี card รู้จักจะรู้สึกว่าจะแฮงก์
but they do hit the bigger frogs.
เออก็ถือว่า ในคลอง
It's, it's really hard to set the hook on it.
ช่วงนี้เนี่ยถ้าน้ำดีกว่านี้ก็น่าจะกัดได้เยอะกว่านี้ครับ
So let's try it again with the Caesar
แต่ ถือว่าวันนี้ก็ ใช้ได้แล้วเป็นการ
on another day, the Caesar two point oh.
สำรวจที่โอเค
I don't know what to call him yet, but the mini Caesars for now, all right?
ส่วนตอนนี้เนี่ยผมก็ต้อง ไปบ้านคุณย่าที่ อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ พอดีเขา
As for now, um,
สั่งรูป ไว้นะครับก็อยากให้ผม พิมพ์รูปให้เขาเพื่อ
time to go to Grandma's and have some breakfast
ส่งให้เขาก็ ระยะจาก หมายตกปลาก็ไม่ไกลเลยครับ
and make a quick delivery.
อาหารเช้ามีอะไรบ้างครับ เปิดไฟหน่อยสิ ตามันจะได้ไม่ต้องเพ่ง โอเค We got
เพราะว่ากินข้าวต้มไงเพราะว่ากินข้าวต้มเนี่ย
fried anchovies, dried prawns, and with some spicy sauce, omelette with sweet pickle, just a bunch of sauces and pickled veggies to eat with rice. This is the Thai Chinese kind of uh, breakfast, I would say. And it's time to eat.
กินข้าวนี่แหละอาหารข้าวต้ม
That's New Bangler. We're having a chat right now as I eat porridge with my grandma.
แล้วมี ปลาปลาลูกชิ้นยังไม่ลวกน้ำไม่เดือดมี
อ๋อมีลูกชิ้นด้วย
อืม
พอแล้วมั้ง <laughs> อาหารเยอะอย่างนี้ จะให้งออิ่มแค่ไหนเนี่ย
กินลูกชิ้น เปล่าๆก็ได้
And New Bangler's got an idea for
ลูกชิ้นมัน ก็
some sort of weed guard thing. อ้าวพอเรามีของขวัญให้ ดูหน่อยไหม
อืม
เป็นไงบ้าง
ไม่แน่ปลาอะไร
อันนั้นเรียกว่าช่อนงูเห่า ยาวดีนะตัวนี้
ที่ไหน
ที่เขื่อนสี มีสองรูป งอหารูปที่ไม่มีหนวดไม่เจออะ <laughs> เก่าแล้ว
เออทำไมไม่มีอ่ะ
มันอยู่ในเครื่องเครื่องเก่าไงเราต้องไปค้นเครื่องเก่าเพื่อที่หามัน
อันนี้อ่ะ
อันนี้นี่ตัวล่าสุดปลาชะโด เห็นไหมอ่ะภาพไหนชอบมากกว่า
ไม่ไม่เหมือนกันเหรอ
อืม
อันนี้ก็มันมันมันโดดหน้าพวกนี้อ่ะ
อืมดูกัดดุมาก
เนี่ยนี่พอจะตัวหนังสือลงไปเนี่ยติดตรงนี้
ใส่ใส่อักษรจีนเหรอ
อ่า
จะเขียนว่าอะไรอ่ะ
นินนินเยายี
นินนินเยาหยีนินนิน
นินนินเยายีปีปีทุกปีทุกปีมีเหลือกินเหลือใช้ฟุ่มเฟือย
อืมอ๋อเหมือนกับตอนที่เขาพูดกันตอนตรุษจีนนะใช่ไหม
อืม
นินนินเยาหยีใช่ไหม
นินนินเยายี
นินนินเยาหยี
All right, guys,
วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
today
ส่วนคราวหน้าเราก็จะไปสำรวจหมายอื่นๆต่อ และแน่นอนผมจะไม่
let's
<laughs> ลืมกบตัวเล็กแน่
right size frogs next time.
ส่วนคราวนี้ผม
Today I was
Oz Bangkokhooker ขอลาไปก่อนนะครับ
see you later.
สวัสดีครับ
ปลาตัวแรกของกบซีซ่าเวอร์ชันสอง